ข้อที่ ยี่สิบเจ็ดขีดสี่สิบ จงหาช่วงคำตอบของอสมการ ค่าสมบูรณ์นะครับของ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองน้อยกว่าสี่ ในการทำข้อนี้นะครับ ให้น้องอ่ะแยกค่าสมบูรณ์เนาะ แบบนี้ ค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่ง ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของ x บวกสองนะครับ แบบนี้ น้อยกว่าสี่เนาะ เอาตัวส่วนครับ ขึ้นไปคูณทะแยงหาสี่เนาะ x ลบหนึ่ง น้อยกว่า สี่ คูณกับค่าสมบูรณ์เนาะ ของ x บวกสอง แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ ให้น้องอ่ะยกกำลังสองเนาะทั้งสองข้าง แบบนี้ ด้านซ้ายมือเนาะยกกำลังสองไปแล้วอ่ะค่าสมบูรณ์จะหายไปนะจะกลายเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง น้อยกว่ากำลังสองเนี่ย มาเจอสี่เนาะเป็นสี่กำลังสองได้สิบหก แล้วก็กำลังสองอ่ะมาเจอค่าสมบูรณ์ของ x บวกสองเนี่ย จะได้วงเล็บเนาะ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับ ให้น้องอ่ะยุบออกมาเนาะ โดยการใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะ จำสูตรได้ไหม หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเนาะเท่ากับหน้ากำลังสองลบสอง คูณหน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลังสองกับ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสอง คูณหน้าคูณหลังเนาะบวกหลังยกกำลังสองนะครับ นี้ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเนาะขอยุบเร็วเลยแล้วกัน หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังสองคูณ x คูณหนึ่งเนาะได้ลบ สอง x บวกหลังยกกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งนั่นแหละ น้อยกว่าสิบหกเนาะ ก้อนนี้ทั้งก้อน ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ เริ่มจากหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังใช่ไหมสองคูณ x คูณสอง ได้ สี่ x บวกหลังยกกำลังสองหลังคือสองใช่ไหมยกกำลังสองก็จะได้สี่ แบบนี้ ต่อมาเนาะยุบนะครับย้าย ไม่ใช่ย้ายสิเอาสิบหกตัวนี้ครับเปิดวงเล็บเนาะ คูณเข้าทุกตัวเลยนะ ลอกมาก่อนเนาะด้านซ้ายมือเป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง น้อยกว่าสิบหกคูณ x กำลังสองได้ สิบหก x ยกกำลังสอง สิบหก คูณกับ สี่ x เนาะ ได้บวก หกสิบสี่ x สิบหก ไปคูณกับบวกสี่เนาะได้บวกหกสิบสี่นะครับ จากนั้นเนาะ ย้ายข้าง ย้าย x กำลังสองนะครับไปด้านขวามือเนาะ จะกลายเป็นลบ x กำลังสองใช่ไหม สิบหก x กำลังสองลบ x กำลังสองมันจะได้ สิบห้า x ยกกำลังสองเนาะ ย้ายลบ สอง x ไปด้านขวามือเนาะ จะกลายเป็นบวก สอง x หกสิบสี่ x บวก สอง x ได้ หกสิบหก x ย้ายบวกหนึ่งไปด้านขวามือเนาะเป็นลบหนึ่ง หกสิบสี่ลบหนึ่งได้ หกสิบสาม ฝั่งซ้ายมือเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วเนาะก็คือเลขศูนย์ จัดรูปใหม่เนาะ เขียนก้อนทั้งก้อนเนี้ย ไว้ในรูปทางซ้ายมือเนาะ สิบห้า x กำลังสองบวก หกสิบหก x บวก หกสิบสาม นะครับสังเกตเครื่องหมายตัวนี้มันงับ สิบห้า x กำลังสองใช่ไหม ดังนั้นมันก็ต้องงับ สิบห้า x กำลังสองเหมือนเดิม ทางขวามือคือเลขศูนย์ครับ ตัวเลขมันเยอะอยู่ ตัดทอนเนาะให้เป็นเลขน้อยๆอ่ะ โดยการใช้แม่ สาม ได้นะครับให้น้องอ่ะหารสามตลอดทั้งสมการเนาะ สาม หาร สิบห้า สาม หาร หกสิบหก แล้วก็สามหาร หกสิบสาม นะครับแบบนี้แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยศูนย์ตัวนี้ก็หารสามด้วย สาม หนึ่ง สาม ห้า ใช่ไหมห้าคูณ x กำลังสองได้ ห้า x ยกกำลังสองเนาะ บวกกับ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สอง เนาะ ได้ ยี่สิบสอง x บวกกับ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เนาะได้ ยี่สิบเอ็ด มากกว่า ศูนย์ส่วนสามก็ได้ศูนย์ใช่ไหม ห้า x กำลังสองบวก ยี่สิบสอง x บวก ยี่สิบเอ็ด แยกตัวประกอบออกเป็นสองวงเล็บนะครับ ห้า x กำลังสองเนี่ยเกิดจาก ห้า x กับ x ใช่ไหม ต่อไปเนาะไปดูบวก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนึกถึงเลขอะไรบ้างครับ เจ็ดคูณสามเนาะลองใช้เจ็ดคูณสามก่อนก็ได้เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ให้เจ็ดอยู่ตรงนี้ ให้สามอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราต้องการอ่ะคือบวก ยี่สิบสอง x คู่ใกล้เนาะ คูณกันได้ เจ็ด x คู่ไกลนะครับ ห้า x คูณสามได้ สิบห้า x ต้องการ ยี่สิบสอง x สิบห้า x กับ เจ็ด x ต้องเอามาบวกกันถูกไหมครับแสดงว่าเครื่องหมายเนาะต้องเป็นบวกทั้งคู่ แบบนี้ จากนั้นเนาะจับก้อนนี้เท่ากับศูนย์แล้วก็จับก้อนนี้เท่ากับศูนย์เนาะ ห้า x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ห้า x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ห้า x เท่ากับย้ายเจ็ดไปด้านขวามือเนาะเป็นลบเจ็ด x เท่ากับลบเจ็ด ส่วนด้วยห้า กับ x บวกสามเท่ากับศูนย์แสดงว่า x มีค่าเป็นลบสาม สังเกตนะครับ มากกว่าศูนย์เนาะมากกว่าศูนย์แสดงว่าโจทย์เนี่ยต้องการนะครับให้ตอบในช่วงบวก ตอบในช่วงบวกเนาะ คำตอบหนึ่งเนาะ x เป็นลบสามแล้วก็อีกคำตอบหนึ่งคือ x เป็นลบเจ็ดส่วนห้าเนาะ ลบสามอยู่นี่ ลบเจ็ดส่วนห้าอยู่ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับให้น้องใส่ประจุ บวกลบแล้วก็บวก สิ่งที่น้องนะครับต้องระวังเนาะต้องระวังนะครับ สังเกตเนาะสมการในโจทย์อะ ตัวส่วนเป็น x บวกสองใช่ไหม กรณีไหนบ้างที่ตัวส่วนเป็นศูนย์ น้องก็จับ x บวกสองเท่ากับศูนย์เนาะแสดงว่า x มีค่าเป็นลบสองถูกไหมครับ x นะครับห้ามตอบลบสองโอเคไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่า x เป็นลบสองปุ๊บตัวส่วนจะเป็นศูนย์ถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เนี่ยมันจะหาค่าไม่ได้เนาะ ลบสองเนี่ยอยู่ตรงนี้ แปะไว้ ช่วงคำตอบที่เราต้องการเนี่ยตอบในช่วงบวกใช่ไหมครับมากกว่าศูนย์เนาะ เป็นวงกลมโป่งเนาะมาด้านขวามือแบบนี้เนาะช่วงบวกแล้วก็ช่วงบวกอีกอันนึงอยู่ตรงนี้เป็นวงกลมโป่ง มาด้านซ้ายมือ ช่วงคำตอบที่เราต้องการเนี่ยคือตรงนี้ คือตรงนี้ สังเกตว่าลบสองเนี่ยไม่อยู่ในช่วงที่เราต้องการเลยนะครับ ลบสองค่าทิ้งได้เลย ตอบแล้วนะครับข้อนี้ เปิดลบ infinity comma ลบสามเปิดเนาะ union นะครับเอาคำตอบมารวมกันกับ เปิดลบเจ็ดส่วนห้าเนาะ ถึง infinity นะครับ